กี่อย่างเนี่ย ก็หน้านี้มีของอยู่7อย่างใช่ไหม แล้วนี่อยู่4อย่างหายไปไหน3อย่างนะพี่ มีอะไรบ้างที่หายไปในช้อยนี้ ในช้อยรูปนี้ ข้อไหนที่มีของที่หายไปจากรูปนี้ เนี่ย เก่งมาก
ถูกแล้วเฮียโร ถูกไหม
โอ้
ข้อต่อไป
แล้วก็อันนี้มันเหลือแค่นี้อันไหนบ้างที่หายไป เก่งมาก อะไรบ้างที่หายไป ผิดน้องพี่แอด
ดูดีเลยลูก
ดีๆน้องพิม ข้อไหน อย่าเล่นสิน้องพิม พิมพ์ข้อไหน ข้อไหนเนี่ย
ถูกไหมเฮโร
ข้อ ถูก
เก่งมากอ่ะเปิดหน้าต่อไปค่ะลูก เอาบทอื่นไหมสิคะบทอื่นบทอื่น เออหน้านี้แหละลูกหน้านี้ยากไอเฮโรสอนน้องสิหน้านี้
หน้าไหน
หน้าเนี้ยเออ
หน้านี้นะ เอาหน้านี้เอาหน้านี้เหรอ
หน้านี้ก็ได้
เป็นหน้าไหนนะ เอาหน้านี้เลยเหรอ
หน้านี้ หน้านี้
ลองกลมล้อมรอบ
นั่นมันง่ายลูกนั่นมันง่ายไปอ่ะหนูทำได้อยู่แล้ว
ทำไม่เป็
อ่า
วงกลมล้อมรอบที่ไม่ใช่สัตว์ปีกอันสัตว์ปีกก็คือที่เป็นนก
อันไหนไม่ใช่สัตว์ปีกลูก
มีอันนี้อะไรอีก อันนี้อะไรอีก